เมืองพัทยาร่วมน้อมถวายความอาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดงานการแสดงพลุนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ธีมงานแสงแห่งความจงรักภักดีสถิตในใจนิรันดร์ซึ่งเป็นการยกระดับการจัดงานเทศกาลพลุนานาชาติพัทยาหรืองานพลุพัทยาให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมโดยเป็นการผสานความงดงามของพลุนานาชาติเข้ากับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยเพื่อร่วมสืบสานพระราชปณิธานอันทรงคุณค่าอย่างสมพระเกียรติโดยในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนประกอบไปด้วยการแสดงเดินแบบเด็กในชุดไทยพระราชนิยม แปด แบบ จาก M Baby Model and Organize ผู้จัดประกวดเวทีความงามสำหรับเยาวชนและพัฒนาบุคลิกภาพให้เยาวชนมีความกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้องนำโดยน้องเอินเอินนะคะเด็กหญิงชลดาประสงค์ผลอายุ สิบ ปีนะคะที่มาในชุดไทยจักรีสีทอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลดาประสงค์ผล อายุ สิบ ปี มาจากโรงเรียนกำลังศึกษาค่ะ
รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะ
เออ
และรู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่ได้ใส่ชุดไทยค่ะ
อืม
เพราะหนูชอบความเป็นไทยด้วย
อืม
รู้สึกชอบความเป็นไทยค่ะ และความเป็นไทยดูมีเสน่ห์ค่ะ ก็ลงโซเชียลค่ะ
อืม
ได้ทาง ไอ จี TikTok Facebook Twitter ค่ะ ไอ จี ค่ะ e จุด underscore จุด e a r n e a r n หนึ่งสองสามศูนย์ ค่ะ ขอให้เพื่อนๆรักษาวัฒนธรรมไทยและชุดไทยให้อยู่อย่างนี้เป็นนานๆและเรื่อยไปค่ะ